เดี๋ยวเดี๋ยวสามดูครับทุกคนวุนวุนวุน เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกไม่ป้อมเฮ้ยติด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 เฮ้ยมาทางนี้มาพี่พี่บอยเอาไปไม่ได้ กระตุก เยสมาแล้ว โหรูนี้เฉยเลย ใครยิงเน็ตอะไรตอนนี้หรือเปล่าเนี่ย เครื่องมันกระตุกพอดีด้วย
ไอ้เมื่อกี้ซ้อม
เออเอาใหม่เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเสียเวลา
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
ไหนๆลองเบิ้ลเครื่องดิ ปึ๊บปึ๊บขึ้นลงขึ้นลงครับเบิ้ลเครื่องใหม่โอเค นี่ของจริงครับผมใครจะได้เป็นแชมป์แห่งพอนเทร่าครับผม มีอะไรใส่ให้หมดครับ เดี๋ยวผมขอบัฟก่อนนะ
สองร้อยห้าสิบซีซีเมื่อกี้วิ่งไปได้แค่ห้าซีซีเอง
<laughs>
โคตรกระตุกเลย
เจ๋ง ทำไมครับ เฮ้ยผม
เย้
ผมว่าทุกคนต้องนั่งก่อนครับเฮ้ยผมว่ามีคนนั่งอยู่ไม่รู้ตัว
โหเรียง
<laughs> ลืมบอกลืมบอก
เช็คก่อน
นั่งก่อนทุกคนตาต้องเป็นตาหยีครับ ตาหยีทุกคนครับตาหยียังไม่หยีหมดนะ ยังมียังมีคนลืมตาอยู่
ใครมีเงาอ่ะใครมีเงาอ่ะปิกาจูปิกาจู
ยังมีคนลืมตาอยู่ นั่งครับผมใครใคร
ซิโบซิโบยังมีเงาอยู่นะนั่งลง
ยัง นั่งครับเราต้องติดพื้นครับ
ปิกาจูปิกาจู
หัวขาวหัวขาว หัวขาวก็ตกอยู่เนี่ยเออ
เออ
โอเค ทีนี้มาครับปั๊มรอเลยตัดเครื่องวุ้นวุ้นวุ้น
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนลืมตาคนลืมตาก่อน
เอ้ย
อย่าขี้โกงดิ อย่า เอาสามหมดสามหมด
เอ้ย มีมีคนลืมตา
ซื่อสัตย์นะครับอย่าลืมตา
มีมีมีคนลืมตา
เอ้ยอย่าเพิ่งลืมตาดิตีมือแตกเลย
พี่ป๊อปพี่ป๊อป
เออสามหมดครับผมอย่าเพิ่งลืมนะครับเอ้ามีคนลืมตา เอ้ยมีคนออกก่อนด้วยกลับมากลับมากลับมา เฮ้ยมันมีคนออกก่อนสาม
ก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้สามขึ้นพุ่งแล้วอะ โอเคเครื่องพร้อมครับเครื่องพร้อมครับเช็คสามนาทีโอเค ไอ้ขี้มุกลืมตาอย่างเงี้ย เออ
เอ้พร้อมพร้อม
เผลอไม่ได้ พร้อมนะครับ สามหมดครับผมปิกาจูน่าจะเครื่องพังครับ สามหมดนะฮะ อีมุกที่โกงว่ะ แหมไปแล้ว
ป๊อป
เอาเว้ยเอาเว้ยขึ้นมาแรงเว้ย บืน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  เอาวะเกาะกลุ่มมารอบนี้ ยินเคหัวแดง หัวแดงแม่งเร็วว่ะหัวแดง ป๊อปคอร์นพอนเทล่าจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ ยังไงกระซิบไปหน่อยไหมทุกคนทุกคนกระซิบไปหาหัวแดงครับ โอ้โหทางโค้งว่ะทางโค้งว่ะกินว่ะ ไม่กินเว้ยไอ้ใครเข้าห้องคุยคุยในห้องครับ ไม่เอาไม่คุย
สีดำใครอะสีดำ
ไปแล้ว เครื่องกระตุกไว้ตลาดตัวนึง
สีดำ
ไปแล้วครับ วืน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 
เฮ้ย
เยสใครได้ที่หนึ่งครับ
เฮ้ยพี่ป๊อปเร็วกว่าเพื่อนอะ
อ้าวนะพี่ในฉายาคนเดิมครับพี่ป๊อปพอนเทล่านะ เราจะแปะชื่อเขาไว้
ป๊อปนี่ไม่ใช่ป๊อปคอร์น
ชี้ก็มีออกเครื่องก่อนด้วย
ป๊อปไหนป๊อปไหน
ป๊อปเนี้ย
เฮ้ยป๊อปไหน
ป๊อปไหน
ผู้หญิงเนี้ย
ใช่เหรอ ผู้หญิงเนี่ยเมื่อกี้ไม่วิ่งอยู่ข้างๆไงนะ
เด็กเต้นแล้วเปล่า
เด็ก เด็กเต้นวะเนี่ย ขอดู replay ได้ปะครับเมื่อกี้
ไม่ได้แล้วขอเปลี่ยนกรรมการแล้วต้องตรวจสอบกรรมการแล้วครับ
โหไม่ได้เลยกรรมการเปลี่ยน
นะครับ
map ใหม่ map ใหม่ map นี้ครับพี่ป๊อปคอร์นได้ไปครองนะครับผม เอาเข้าครับเด็กๆ
แบบไอ้นั่นแม่งไม่มีคนว่ะ แม่งไม่งง
เด็กๆเด็กๆไม่เห็น warp
ไม่เห็นวาร์ป
เอาแล้ว
ไปไปไปด้วย
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเนาะไปออก
ไม่เห็นวาร์ปไม่เห็นวาร์ป
นี่ไงเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงกลาง
ไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่า
ไม่เห็นนะ
เย้เค
บืนบืน
ไม่เห็นอะ
แม่งมีตายอ่ะ
map นี้ map ที่สองครับผม จัดก่อน
วิ่งไปจุดแดงเหรอ
ใช่ใช่จุดแดงจะมีคนตั้งอันนี้อยู่
จุดแดงกลางครับ
บอกไอพีทนี่เป็นกรรมการก็ได้เนี่ยเข้ามาใหม่นะ
เฮ้ยพวกเรามาลุมคาราเมลเฮ้ยลากมามีมึงมา
ไอ้
จบแล้ว
นอน ไปนี่อยากมา ไม่ไกลๆชื่นหวดครับทุกคนลงโปลิง ทุกคนลงโปลิงครับ
เราลงโปลิงแล้วเราก็
โอเคครับระวังตัวด้วยครับผมจะแจกเคให้คนละอันนะครับมันมีเวลาปะเคอะ
ชิบหายแล้วเอ้ยไม่เป็นไร
เคโดย
เคมาเคมาหนึ่งนาทีเองอะมันไม่พอหรอก
เร็วไม่ช่วยอะไร
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
เอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไร
พกเลสมาทุกคนพกเลสมาไว้บนบนตัวครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าวาร์ปให้ยืนจุดเดียวกันนะครับ เข้าครับผมเข้าและนิ่งครับโอเคผู้แข่งขันทุกคน คิมุ คิมุทำวับบักอะ นี่วิธีทำแบบไม่ต้องเปลือง นี่ไง เรียบร้อยเป็นไง เข้าพร้อมเพื่อนแล้ว
พี่มูก
คิมุกวันนี้อะคิมุก ทำแบบไปเกี้ย เนี่ยไม่ได้เรียนมาอีกดู
First aid first aid
ตอนบอกให้เรียนไม่ตั้งใจเรียน เอา เออนั่นแหละเออนั่นแหละกดกดนั่ง พอแล้วพอแล้วลูก ขึ้นรถโอเคขึ้นรถแล้ว
โอเค
โอเคสามหมดครับผมดูเวลา
เฮ้ยบอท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 
พอแล้ว พอจบนะ
เอาเริ่ม
ถามแล้วครับดูครับดูทุกคนนะไม่นี้ ไม่มี ไปแล้วโอ้ยขี้มูกขี้มูก
พี่มูกโคตรโกงอ่ะ
ขี้มูกออกก่อนวะเนี่ย ไม่มีไอวอลด้วยโอ้โหจ่าฝูงตอนนี้ กระดึบกระดึบมากระแทกรัวๆ เหมือนจะติด
โอ้โหแล้วครั้งที่แล้วกูไม่เคยแข่งเลยนี่ กูวิ่งไม่เป็นกับเขาเลยเนี่ย
แบบนี้โอ้โหจ่าฝูงเข้ามาได้คำเดียว นี่นะครับอุ้ยกระตุก
ไอ้ไอ้แซงไอ้แซงเว้ย
อุ้ยอย่าโคงงงทำอะไรกัน
เฮ้ยอย่าดิเฮ้ยมาแล้วเริ่มมาแล้วสองร้อยสี่
ไอ้
แรงไปเขานี่แรงไป
ไอ้ ระวังตายระวังตายไอ้เหี้ยตายตายระวังตาย
ตาย
ไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ยตาย
ยังไม่ เหี้ย เหี้ยด่านนี้มันอันตรายว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้แข่งแข่งกันไกลๆที่สุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเอาไม่มีบูเจมบูเจมหมด
มีมีมี
บูเจมอยู่เดี๋ยวเปิดขาฟ้าก่อนเอาบูเจมก่อนนึง ทำอะไรเด็กๆมึงทำอะไร เด็กๆ
วิ่งชนวิ่งชนในดอกกุหลาบ
ไม่
อุ้ยถิดใหญ่
แต่ที่นั่งใต้
ทำอะไรเด็กๆทำอะไรเด็กๆเดี๋ยวนึงครับผมขอปราบปรามศัตรูกันผมว่าทุกคนอะกลับไปกลับมอไอ้กลับพร
ใต้ใต้ต้นไม้นั่งใต้ตรง เออครับพรแล้วมาใหม่เหอะ
มา
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เสียแค่บูเดียว แจก A ก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่ แจก A ใหม่ครับผม เข้าอันนี้ผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วครับ <laughs> ซ้อนซ้อนกันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> มาพร้อมแล้ว
กูลิงสามหัว
นับเวลาครับนับเวลา เครื่องพร้อมแล้ว ขอกินยาโดบก่อนครับ งอไป
เอ้ยเราไม่เน้นรีบเราเน้นรอดเว้ย
นั่นเน้นแล้ว
ไป
<laughs> ไปครับนับเวลา
ทำเวลามา
นับเวลาครับ
ไปก่อนตายก่อนนะบอกแค่นี้แหละ
เอา
ไปก่อนไปก่อนเอา
ผมไม่รีบไปตรงนี้เอาดิ
เอาอะไรวะ
ไอ้ผมกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอาเอาเอาไปก็ไปวะ
ขี้มูกคนขี้โกง
นี่แหละยืนกองกองอยู่นี่แหละ
ยืนกองกอง เออยืนไปเลย
เออยืนกองกองไว้เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะแล้วยังไงศพก็ไม่สวยอยู่ดี
มันไม่มันไม่เน้นเร็วเว้ยรอบนี้มันเน้นรอดเว้ย
ขอยืนตรงนี้ได้ป่ะ
ยืนตรงไหน ไม่ได้กลับมากลับมาไกลเกิน
อย่าให้เกินต้นไม้เนี่ยต้นถั่วงอก
โอเคโอเคโอ้ถั่วงอกตัวเบลเลอร์เลย
ต่อให้ต่อให้ต่อให้
พี่ผมโดบยาไปแล้วผมขอยาโดบหน่อยนะโดบจากพีทก่อน
กด กดคูณสองได้ปะวะ
ผมอย่าหยิบอย่าหยิบยาผมเอายาผมขึ้นมา เอายาผมขึ้นมา โอเค
เนี่ยของดีมันต้องโดบกินเฮิร์บ
เบิร์ฟแล้วครับบุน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 เครื่องร้อนแล้วครับ
สายเขียวสายเขียว
อืมฮึมอืมฮึมอืม
เออสายเขียวต้องโดบกินเฮิร์บ
อืมฮึมดูดูดูดวงตาด้วยอืมฮึม
บนหัว บนหัวผมกันแมลงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมูลไหม
โคตรเตรียมพร้อมอ่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยเสื้อกันแมลงโอเคไปครับ พร้อมพร้อมแล้วนับเลยนับเลย เดี๋ยวยา
กันแมลงสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็ไม่น่ารอดนะผม
สามหมดนะครับสามไม่หมดเดี๋ยวพุ่งพุ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ย
บึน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 พี่บุ้ง
แต่ใจ
ไปเลยไปเลยพี่บุ้งโคตรรีบอ่ะเน็ต
แม่งโกงที่ผายเลย
มันโกงลูกตาโอ้ย
เฮ้ยหนึ่งศพครับผม
ไปแล้วหนึ่งศพนะครับ
หนึ่งศพครับผม
หมีหมีอุ้ยตกใจหมี
อุ้ยอุ้ยตกใจเยี่ยหมี
ไอ้ ไอ้เหี้ยหนึ่งศพไปแล้วระวังระวังระวังอุ้ยอุ้ยศพที่สองไปแล้วเหี้ยดังนั้น
โอ้ยทางโค้ง
แมงมุม ไอ้เหี้ยทำไงดีวะหนึ่งสองสาม นี่รอดนอ ทำหน้าจีจีไปหนึ่งทีครับผม สี่ศพแล้วนะฮะ
พี่เก่งเรามาแข่งกันพี่เก่ง
เฮ้ยแมงมุม อืมมีหน่วยกู้ภัยอยู่ ได้อยู่ครับ โอ้โหแมป
เฮ้ยไกลสุดเลย
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมอย่าเพิ่งตกกูตายห่าเลย โอ้โห เฮ้ยมีใบชุบไปต่อครับ อู้กระดุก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 
เฮ้ยนำโด่งเว้ยนำโด่งเว้ย
นี่มีหน่วยกู้ภัยโอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวผมไปเกิดที่นู่นดีกว่า รอที่เนี่ยดูผู้เข้าแข่งขันใครชนะ
เอาตาย
มาผมว่าแข่งอีกรอบนึงดีกว่า
อ้าวผมผมเกิดมาแล้วเนี่ย
รอบรอบนี้ รอบนี้ผมว่าเรารู้มากกลับกลับเมืองมาเลยกลับเมืองมาเลย
ไม่เป็นไหนเออไหนไอ้บอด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 
ไปดูไหนดูบอทนี่ดูบอทไหนดิ
บอดบอดบอดอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ บอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดูไม่ดูไม่ดู
โอ้ยตายเอ้า
ไม่ดู ไม่ดูไม่ดูบอทอย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปดูกลับมากลับมา ใครตายกลับเมืองนะครับเดี๋ยวไปรับที่นู่น อย่าไปดูอย่าไปดูหูยลืมไป เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่อ่ะปั๊มใหม่ปั๊มใหม่
มามามา
จับเวลาจับเวลา
ปุ๊กเปลี่ยนหมวกดีกว่าจะได้วิ่งช้าๆ
เน้นถึกใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เน้นถึกเน้นถึก
เฮ้ยโอ้โหแม่งมาแต่หัววันเฮ้ยบอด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 
มาอีกแล้ว บอลบอลบอล ไปปล่อยไปปล่อยไปให้มันให้มันไปเคลียร์บอลก่อนเออนี่แหละเร็วเร็วเร็วรีบนับรีบนับจะตามบอลไป
เฮ้ยมันไม่เกี่ยว นับเลยนับเลยเดี๋ยวบอทบอทช่วยเคลียร์อยู่
นับเลยนับเลย เอาเว้ย
เฮ้ยใครไปอยู่ข้างหน้านู้นน่ะ
ไปเลยขี้มูกไปเลย
ไอ้ปิ๊กมันโคตรรีบอะเอาใหม่เว้ยไปแล้ว ดูต้นไม้ด้วยนะครับระวังพวกดอกไม้ใบหญ้ากัด เอาวะ
ข้างหน้าเป็นไงบ้างครับ
ข้างหน้าเป็นไงครับ ยังไงกระโดด กระโดดกัน กระโดดเป็นลูก
กระโดดแบบ
เฮ้ยเดินตามบอดไปดิ
กระโดดกันเป็นลูกชิ้นโฮเด้งเลย
เฮ้ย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 อย่า
เฮ้ยมีเสียงเฮ้ยเฮ้ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
มีเสียงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจเออเฮ้ย
เฮ้ยมอนตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบอทมันอยู่ตรงนี้
หนึ่งมุมสามตัว
ต้องแมงมุมสามตัวเบรกก่อนครับผม
แมงมุมสามตัว ไหนไหนเดี๋ยวค่อยเร่ง speed
อ่ะนอนนอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา
เอ้ามีนี่นี่มีพีทมีพีทแทงมีพีทแทงไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยสบายเว้ยไปเว้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้เกือบตายเกือบตาย ไอ้ตัวนี้มาตัวนี้มาลบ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  เยอะน่ากลัว ค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ยตรงนั้นมันตายกันเยอะว่ะตาม
ชาร์จ จีจีเลยดิ โน่ โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมิด
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
มิด
เฮียจบหน่อยดิ
มิดไหม ไอ้มิดไหม พี่ชุบแล้วครับพี่ รอพี่ชุบรอพี่ชุบ พี่ชุบแล้วครับพี่ เดี๋ยวเก็บข้าวบูทีหลัง Help me please
โอ้ยสบายวิ่ง
โอ้ยครับ
โอ้
Help help
สีเขียวสีเขียว
เฮด มาแล้วมาแล้วไปแล้ว
สีเขียวน้ำโด่งครับ
ความเร็วลดลง
สีเขียว
นอนแล้วสีแดง
มาแล้ว
หัวแดงไปแล้ว
เฮ้ยบอดบอดตีแล้วบอดเคลียร์โอ้ยชุบชุบเกิดมา
จุบเกือบมา
หนีก่อน
ไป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  เอาไปไปรุ่นจัดไป
เราเน้นถึงเว้ยเราเน้นถึง
ช้าแต่ชัวร์ครับ โอ้เยอะแถวนี้แมงมุมเยอะระวังระวังในป่าระวังในป่า
สีแดง
โอ้โห
สีแดงกับสีดำครับ โอ้ยป๊อปโปป๊อปโป
จุบ
โปใครวะ ซูโบ
จุบทีไวๆทำหน้าแลบลิ้นหน่อยดิอีโมแลบลิ้นอะไรวะ
เฮ้ยโค้งอันตราย
แลบลิ้นหน่อยดิ ตลก ไปดิวัยรุ่นโอ้โห ตามไปบอส
เพื่อนหายไปไหนหมดเลยเพื่อน
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ไอ้ยเมนเมน เมนเมนมันกัดไม่ได้เมนมันกัดไม่ได้
เฮ้ยนี่ตามบอดตามบอดตามตามบอด
นั่งทับไปดินั่งทับไปดิ
เฮ้ยหันหัน หัน
ไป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  อุ้ยใครตายอ่ะ
น้ำตัวพักนะ
เฮ้ยป๊อปโปที่หนึ่งป๊อปโปที่หนึ่ง
เฮ้ยป๊อปโปถึงแล้ววะ อุ้ยป๊อปโปเจ้าแห่งแบบนี้เหรอ
ไปหมดว่ะไม่มีชุบอีก
อุ้ยสะพานมองไม่เห็น เฮ้ยช้าแต่ชัวร์พี่เอาวะ
ที่หนึ่งครับ
เฮ้ยวันหลังมันต้องให้ไอบีผมนะ เฮ้ยใครตาย สบาย สบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หันไม่เคลียร์หมดเลย
ตามไปตามไป เดี๋ยวตามผู้ใหญ่หมาไม่กันรู้จักว่า
หันหันมาดูข้างหลังหน่อย
จุบทีไอ้จุบที จุบทีบีมา แล้วไปเลี้ยงพีทเขาพีทเขาไม่ได้จะมาเล่นด้วยหรือเปล่า เฮ้ยระวังเฮ้ย รอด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 อยู่รอดอยู่
เฮ้ยบอดอยู่ข้างหลังทามบอดอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยตามบอดก่อน บอดก่อนช่วยกูด้วยบอด เออ เยี่ยม ไปเลย แมงมุมกัด นั่นแหละ เฮ้ยมีแอดเคลียร์แล้วมีแอดเคลียร์แล้ว
มีแอดเคลียร์มีแอด
พี่ป๊อปไม่ต้องช่วยพี่
อุ้ยอีกไกลเลยว่ะพี่
เฮ้ย
ไปก็ไกล
เฮ้ยระวังนอน
อุ้ยต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยเราชาร์จชัวร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยติดติด เครื่องขัดข้อง
ปั๊มเลดดิ ปั๊ม
เอ้ยปั๊มเลยเอ้ยปั๊มไม่มีผลพี่ทีเดียวตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยบ๊อบคอนต้องเข้าห้องนะไม่ไม่ได้
พี่กำลังไล่ชุบอยู่คนหลังๆเฮ้ยเนี่ยมองข้างล่างได้บ่พี่ มองข้างล่างได้บ่ มองข้างล่างได้บ่
เฮ้ยเราช้าแต่ชัวร์ไว้ท
เฮ้ยช้าแต่ชัวร์ครับ เฮ้ย
เฮ้ยเคโรโลไม่ชุบว่ะเฮ้ยเคโรโล
<laughs>
พีทบูไม่เอา
ถามพีทก็ยังพีทก็พีทก็มาแล้วเสียบูไปกี่เม็ดแล้ว
ยากยากจะเล่นมุก
เฮ้ยโอ้โหตกใจ
จบแล้วเขานอนซุ่มในพุ่มหญ้าทั้งสองคนโด
ตกใจ ตกใจคนตกใจคนเอาเว้ย ความฝันอยู่ข้างหน้าเอ้ยอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร แมงวี่แมงวัน อะไรกระโดดอะไปครับ เอาวะ
ไปตายนะเส้นชัยนี่ไม่เอานะเว้ย
มันมัน
เฮ้ยมีเสียงแมงวัน
มันไม่มีใบอะ
เฮ้ยเฮ้ยมีบอทอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปลอดภัยอุ่นใจอุ่นใจ ไปเว้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยแมงมุมอยู่ทางนี้
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ
ไปแล้วแวนนี่
แว้นไม่ได้ไม่มีเอจิ
เอ้ยนี่
ไอ้กระวองนี่
โอ้
<laughs> กระวองไม่ทัน
อี
เย้แต่ที่สี่ว่ะ
ที่สามนี่พีทต้องคันแงะ
โอ้
เออว่ะที่สาม
มีคนเคลียร์ทางให้พี่โกง
top สิบว่ะ เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคครับผมเทคนิค
มีคนเคลียร์ทางให้ไงขี้โกงเฮ้ย
ตามเราเรามาเป็นทีมบอกแล้วมันต้องเป็นทีม
เดี๋ยวไปดูไปดูคนตายบนสะพานแล้วหนึ่งนะครับ อ๋อดูไม่ได้ ก็แสดงความเสียใจกับคนที่อยู่ตามแมปด้วยนะครับ
กลับแล้วกลับแล้วอับอาย อับอายกลับแล้ว
แบบนี้ใครชนะนะป๊อปโปเอ้านี่ไม่ใช่บอทเหรอ อ๋อคนเหรอ
เขาเรียก slow bus sure ใช่ไหมถาม
คนคนอ๋อขอบ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไอตัวฮันเมื่อกี้เปล่าฮันไม่มีคิวป่ะ
ใช่หันเลยเดียว
โหแม่งเคลียร์ทางหมดเลยฮันน่ะ
โอเคโอเค สบายเลยกลับกลับครับผม สำหรับใครที่ไม่ว่างเล่นนะครับ สามารถติดตามชมคลิปต่างๆและล็อกได้ที่ช่องนี้นะครับผมอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ